สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ 12-18 กรกฎาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวสิงห์นะคะ จะคิดมากคิดเยอะเรื่องของความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินนะคะ ช่วงนี้จะคิดอะไรเป็นเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าเรื่องของผลกำไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความคิดมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรที่หวือหวามากนักนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ทั้งนี้คุณจะเน้นเรื่องความมั่นคงในจิตใจความปลอดภัยเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินเป็นพิเศษนะคะ ก็เรียกได้ว่าชาวสิงห์สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ใครที่มีกิจการมีหน้าที่ส่วนตัว มีงานประจำก็จะมีความเจริญก้าวหน้า จะได้รับโชคจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าได้รับโชคจากการงานที่คุณทำอาจจะได้รับข่าวดีเช่นกัน ใครที่อยากจะกู้ยืมเงินนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างๆ สัปดาห์นี้ก็เหมาะมากที่จะเริ่มคิดเริ่มขยับขยายนะคะ สำหรับชาวสิงห์เรียกว่ายิ่งสู้ยิ่งรวยนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการเงินก็มี การเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ บางรายจะได้เรื่องของความมั่นคงปลอดภัย มีการวางแผนรายรับรายจ่ายที่ดี แถมยังมีโชคลาภฟุกๆเกิดขึ้นอีกนะคะ บางคนอาจจะเจอผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือว่าได้เงินมรดกนะคะ หรือว่าขายที่ขายทางได้ในสัปดาห์นี้นะคะ คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีนะคะ ในการพบรักที่มั่นคงจริงใจระหว่างกันนะคะ หรือบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นนะคะ มีความสุขกับการดูแล สัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้แต่งงานมั่นหมาย หรือว่าได้รับข่าวดี เรื่องของความรักมีความลงตัว บางคนก็จะได้ตั้งครรภ์สมใจนะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าแข็งแรงดีนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยงานเต็มที่สำหรับชาวสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ